ครับผมพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผมวันนี้คัน Profia เราก็มายกเที่ยว3แล้วนะเพื่อน ก็ซื้อข้าวมาฝากพี่เล็กนะครับนี่ครับผม กำลังยกตู้อยู่นะครับนี่ เพิ่งจะมาถึงนะครับผม ยกตู้แล้วก็ตีเปล่ากลับเลยนะครับผม เอาข้าวให้แกแล้วครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ขับรถมาหาแกนะเพื่อนๆนี่ครับผม ก็กำลังเช็คตู้ รถราวอยู่นะครับ นี่ครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ ยกตู้แล้วนะเพื่อนๆ คุยกับแกบอกให้มาขับคันใหม่ไม่ยอมมานะครับ เขาบอกคันใหม่ไม่แรง มังคุดครับผมมังคุดเที่ยวนี้ นี่ ไปแล้วครับ จบงานรับตังค์นะครับผม อันนี้ได้ตู้ตีเปล่านะเพื่อนๆแล้วก็กลับไปเข้าแผงเลยนะครับผม มาแล้วครับมายกตู้แล้ว ฝากเป็นกำลังใจรถทีมงาน Profia ด้วยนะครับผม ตอนนี้ค่าขนส่งก็ขึ้นเยอะนะเพื่อนๆ ช่วงโกยนะครับผมช่วงนี้ เขาได้กลับไปวิ่งเอาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วไอ้หางผมน่าจะ วันพรุ่งนี้น่าจะมีคิวมาแล้วครับผม ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับช่วงนี้ แม่ว่าจะ สัมภาษณ์พี่นุกูลหน่อยว่าทำไมให้เปลี่ยนคันไม่ยอมมานะครับ เพราะว่าผมจบ วิ่งทุเรียนกันแล้วผมจะเอารถคันใหม่ให้แกนะ แกไม่ยอมมาครับแกบอกขับคันนี้ดีแล้วครับคือรถคันนี้นะเพื่อนๆใครได้มาลองขับผมว่าติดใจทุกคนนะรถมันแรงจริงนะเพื่อนๆแต่มันก็แลกมาด้วยกับน้ำมันนะ มันถ้าเพื่อนๆที่เคยเห็นผมวิ่งอ่ะ คือว่าแกนี่ข้ามมาเร็วนะครับผม ข้ามมาไวมากเลยนะ แต่ตอนแรกก็ รถ ก็โล่งๆอยู่นะไม่ยอมให้คันแดงวิ่งมาม้วนยกตู้นะครับ พอเรียกเรารถมางี้ก็มาจอดขวางกันอีก อ่ะ สรุปยังไงกันแน่เนี่ย ให้เรายกก่อนหรือไง ก็ขอให้แม่ยานางเราปีนี้ไม่เกเรเนาะเพื่อนๆถ้าไม่ได้เกเรนี่ได้ยกหัวใหม่แน่นอนนะครับผม เอา สรุปยังไงกันเนี่ย ทีแรกน่าจะให้คันแดงม้วนออกมายกก่อนเราเนาะ พอเรามาแล้วก็มาขวางกันอีกครับ นี่รถน่าจะไปยกคันข้างหลังก่อนนะครับ ไปยกคันหลังก่อนนะ ตอนแรกน่าจะให้คันหลังมาเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาจอดขวางอันนี้เขาโบกเรามานะเราตอนแรกเราจอดอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ เราไม่ได้แซงขึ้นไปนะ ไอ้ชิปปิ้งเขาเรียกเราขึ้นมานะตะกี้นี้ อันนี้มาก็กลายเป็นว่าขวางกันเลยนะครับผม ที่จริงมันต้อง คันนู้นนะมันจอดหัวแถวอยู่นะที่แรกอะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ยอมเรียกคันนู้นขึ้นมาก่อนนะ ตอนนี้ผมก็หารถรับรถร่วมอีกนะครับผม วิ่งงานสายตู้เรือนะเพื่อนๆ ถ้าใครมีก็แนะนำมาได้นะครับผมงานตู้เรือผมก็เยอะอยู่นะครับ เหมาจ่ายนะครับผมเที่ยวละ30,000นะครับผม จันทบุรี แหลมนะครับ เดือนนี้แกได้4เที่ยวแล้วเนี่ยกลับไปนี่ก็เข้าแผงเลยนะเพื่อนๆอาจจะจบช่วงประมาณที่1ที่2นะ ตอนนี้แกน่าจะได้4เที่ยวอยู่นะครับผมเดือนนี้แกก็จะได้รับประมาณ 50,000นะรวมเงินเดือนไม่ขาด 50,000นะครับผมเพราะว่านี่ ผมได้ค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะครับผมปรับค่าขนส่งผมให้ค่าเที่ยวแกเพิ่มอีกนะ ฮะหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยเป็นไง หันหลังหน่อยดิหันหลังหน่อยนี่นะครับเสื้อทีมงานนะครับผม เดี๋ยวเราก็ยกตู้แล้วครับผม ใส่กับคันแดงนู่นนะครับสงสัยน่าจะมีปัญหาเรื่องตู้นี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพื่อนๆว่าจะได้ตู้กลับเลยไหมครับผม ทีนี้พี่นุกูลแกแจ้งมาว่าเบอร์ตู้มันไม่ตรงนะเบอร์ตู้รับกลับ เดี๋ยวต้องโทรถามอีกทีนึงครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้รถทีมงาน Profia สายบันเทิง Channel ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ